สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆ แม่หมอจะบอกว่าโอเคแม่หมอได้แผ่นทองมาแล้วนะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดตัวอย่างให้เพื่อนๆดูสวยมากนะ แล้วก็ทำพิธีมาแล้วเนาะคราวนี้ว่าก็จะมีแผ่นทอง ใครที่สั่งแม่หมอไว้อะอันนี้พระแม่ลักษมีนะ เรียกว่าคชลักษมีนะคะ ประทานทรัพย์สินและเงินทองความรักความสุขโดยรวมเนาะ ท่านก็ประทานความเมตตามหานิยมให้เรานั่นแหละ การร้องหาคู่ครองคนรักที่เหมาะสมคู่ควรกับเราด้วยก็ได้นะมีอันนี้จะมี2ลายพระแม่ลักษมี อันนี้คชลักษมี พระแม่ลักษมีประทานเงินทอง ใครที่สั่งไว้ก็เดี๋ยวแม่หมอพวกนี้จะทยอยจัดส่งให้นะสำหรับคนที่โอนตังมาแล้วในช่วงปีใหม่นะคะ ก็ดองไว้ยังไม่ได้ส่งเลยนะคราวนี้อันนี้นะคะจะเป็นแผ่นทองของพระ ท้าวกุเบล่านะคะท้าวกุเบล่าคือใครคือผู้ถือกุญแจสมบัติให้แก่พระแม่ลักษมีนะคะ ก็คือว่าเราบูชาพระแม่ลักษมีแล้ว ถ้าท่านไม่เปิดหีบสมบัติให้เดี๋ยวเราก็นะไม่ได้เต็มที่ <laughs> อะไรเงี้ยแม่หมอก็อันนี้แม่หมอก็พูดเล่นนะบูชาพระแม่ลักษมีก็ได้แล้วจริงๆแล้ว แต่ถ้าใครสนใจบูชาท้าวกุเบล่าด้วยก็ได้นะมีมานะคะ ท่านก็คือจะประทานเงินทองให้เรานั่นแหละท้าวกุเบล่าคือใครท้าวกุเบล่าก็คือ เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยทางศาสนาจีนใช่ป่ะทางจีนเขาแล้วก็เป็นท้าวเวสสุวรรณในศาสนาพุทธเรานี่เองนะคะ นั่นแหละนะป้องกันภูตผีปีศาจมนต์ดำแล้วก็เป็นเจ้าคลังสมบัติเนาะโอเคนะคะ ประมาณนี้นะก็จะมีอยู่หลายลายนะคะแต่ราคาแผ่นทองถ้าเป็นแผ่นทองที่เป็นเทพรวมอย่างพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระแม่สุรสวดีนี่ก็จะอีกราคาหนึ่งนะเพื่อนนะเพราะว่าได้มาคนละราคานะคะอันนี้ลักษมีคเนศนะคะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนลายไหนนะคะพกติดตัวได้นะในกระเป๋าสตางค์นะ แล้วก็หรือว่าจะใส่เคสโทรศัพท์มือถือได้นะคะแล้วก็ใครสนใจบูชาของมงคลอื่นๆที่เป็นเทพฮินดูหรือเทพไทยอะไรอย่างเงี้ยถามแม่หมอเทพจีนก็มีนะที่ทำมาจากศาลเจ้าอะไรเงี้ยเพราะแม่หมอก็บูชาหลายหลายหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะทักมาถามได้ ขอเวลาแป๊บนึงเนาะที่พูดนานนิดนึงนะคะก่อนที่จะเริ่มคลิป random แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวนะวันที่10เป็นวันพระแม่หมอของอนุญาตงดดูดวงส่วนตัวแต่อาจจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆวันนี้คิวไปถึงวันที่9 แล้วถ้าใครโอนจองมาในวันนี้ก็จะต้องไปจัดคิวประมาณวันที่9เป็นต้นไป9 11นะคะโอเคใครต้องการสั่งของและเช็คดวงส่วนตัวให้แอดไลน์ ID นะคะ LON1215 มานะคะโอเคสำหรับคนที่ดูในเพจนะถ้าคลิปนี้ลงในเพจ Nilin Tarot 88ด้วยก็ฝากมากดติดตามที่ YouTube ด้วยนะคะชื่อเดียวกันเลย NILIN วรรค TAROT 88 Nilin Tarot 88แม่หมอจะลงคลิป ที่ YouTube เยอะหน่อยนะแล้วก็อาจจะแวบไปลงที่เพจ Facebook กันนะคะด้วยได้มี2ที่นะเพื่อนๆนะลองตามดูแล้วกันนะคะ ถ้าที่ไหนมีโฆษณารบกวนดูให้แม่หมอด้วยนะ จะได้เป็นค่าครูที่มาทำคลิปฟรีให้เพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าใคร Super Thanks มาแม่หมอขอบคุณมาก ขอให้ร่ำให้รวยกันยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะวางท่านไว้พระแม่ลักษมีไว้ สวยงามมากที่สุดนะคะ <laughs> โอเคมาค่ะ คราวนี้เราจะเริ่มด้วยเทพคติแล้วกันนะคะ เทพคติในการที่จะนำร่องนะ แล้วค่อยใช้ทาโร่นะคะ ในการอ่านทำนายดวงชะตา วันนี้ขอเป็นพลังงานที่น่ารักน่ารักดีๆหน่อยได้ไหมไม่เอาแล้วได้ไหมชลันทรเลยเนี่ย <laughs> พอได้ไหมคะ <laughs> ขอให้ว่าจะเป็นพลัง วันนี้เราจะมาแยกสองอุ้ยเอาออกมาแล้วว่ายังไม่ทันจะเปิดอะไรเลยเนี่ยเอา The Moon Oh my god <sighs> The Moon เลย มันมีคนบางคนนะ ที่เหงา เศร้า รู้สึกดิ่ง รู้สึกคิดมาก คิดถึงเรื่องราว The Moon ขึ้นเนี่ย ถ้าคู่กรณีของคุณนะเป็นไปได้เลยที่เขาจะมีความรู้สึกที่เหงา เศร้า แล้วมีแบบเรื่องเครียดๆในใจ เวลาตกพบค่ำหรือกลางคืนนะมักจะโดดเดี่ยวเดียวดายหรือว่ารู้สึกสิ้นหวังกับพลังงานบางอย่างหรือนะ แม้แต่เพื่อนนะ เพื่อนๆที่มาดูคลิป random ในวันนี้ ถ้าช่วงไหนที่เป็นวันพระวันโกนเงี้ยมีรู้สึกดิ่งอะไรเงี้ย ให้เพื่อนๆน่ะ ไปกรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำลงดินหรือจะแผ่เมตตาแบบนั่งเฉยๆแล้วแผ่เมตตาก็ได้นะ ให้เจ้ากรรมนายเวรหรือคู่กรณีของเราด้วยก็ได้นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเบาใจขึ้นนะคะ เพราะว่า The Moon ขึ้นมาคือ มีความรู้สึกเศร้าเหงา ทุกข์ใจไม่สบายอกไม่สบายใจอยู่ตรงนี้เพราะ The Moon คือความหม่นหมอง เป็นอารมณ์ที่แปรปรวนได้ด้วยเช่นเดียวกัน คนที่เกิดวันจันทร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาแยะมาก็คุณเพื่อนดูดิไม่หมอยังไม่ทันอ่านเลยดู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 หน้าชลันทรไม่ขึ้นแต่อย่างอื่นขึ้นแทน The Devil The Devil <laughs> โอ้โหไม่ต่างชลันทรเลย The Devil คือความโกรธความลุ่มหลงหรือมีการกระทำอะไรบางอย่าง คนในอดีตของคุณนะคะ อันนี้ไพ่ขึ้นมาแล้วนะแม่หมอยังไม่ได้อ่านนะ เดี๋ยวค่อยอ่านให้ฟัง คนในอดีตกับคุณน่ะที่เคยทำเรื่องราวให้มันเศร้ามัน toxic มันดราม่าใส่กันน่ะเขายังมีความคิดถึงคุณอยู่ แต่ความคิดถึงนั้นน่ะจะเป็นลักษณะของความโกรธ ความลุ่มหลง ความทำอะไรบางอย่างที่แอบทำลับๆ หรือทำให้คุณไม่สบายใจหรือทุกข์ใจได้ในอดีตนะคะ คราวนี้ว่ามันมีพลังงาน The Moon กับ Devil คนที่เคยทำให้คุณเศร้าใจ คนที่เคยแบบมีปัญคือคนคนนี้เหมือนคุณกำลังดีลกับคนที่เขามีดราม่าในใจหรือมีเรื่องที่แบบ คนที่เป็น Devil คนที่ทำอะไรแบบมีเล่ห์เหลี่ยม แล้วมีกลอุบายเสมออะความรักความสัมพันธ์อันเนี้ย มันไม่ควรจะมีเรื่องที่มัน นำมาซึ่งความลำบากใจหรือทรมานใจแก่กันอะคนที่รู้สึกดีต่อกันมันจะไม่ใช่พลังงานแบบนี้นึกออกปะมันเหมือนกับเป็นพลังงานที่เขามีความโกรธเกรี้ยวกราดคนที่คุณนึกถึงอะเขากำลังอาจจะเจอเรื่องราวบางอย่างที่มีการโดนหักหลังหรือว่ามีการคำพูดบางอย่างที่เขาโกรธเคืองหรืออาจจะไม่ได้เกิดจากฝั่งเพื่อนก็ได้นะถ้ามาดูเนี่ย The Moon หรือว่า The Devil เนี่ยเขากำลังเจอเรื่องราวที่มันมืดมนมืดมิดหรือหาทางออกไม่เจอหรือว่า เรื่องราวที่ ลับๆที่ทำให้เขารู้สึกแบบกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ในอดีตอ่ะมันส่งผลให้เขาเป็นแบบเนี้ย ช่วงเนี้ยนะแต่ทำไมมันมีไพ่ของ Chariot ขึ้นมาเนี่ย Chariot แล้วเป็นม้าขาวที่สดใสด้วยนะแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานย้อนแย้งมากเลยเนี่ย คนคนนี้นะคุณดีลกับคนต่างชาติหรือคนที่เดินทาง Chariot นี่คนนักเดินทางเก่งหรือว่า transportation นะคะแบบการเดินทางการขนส่งอะไรก็ได้หรือว่าเป็นคนไทยในต่างแดนหรือคน ฝรั่งนะคุณอาจจะดีลกับคนที่คนคนนี้เคยเป็นคนที่คุณเคย คุยกันกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะ The Chariot ม้าแต่ว่าสำรับเนี้ยม้าเป็นสีเดียวกันแล้วเป็นสีขาวซึ่งตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้คุยกับเขาปะมันเลยรู้สึกพลังงานมันเลยรู้สึก คลายเครียดหรือว่าทุกข์ใจน้อยลงหรือพลังงานนี้เหมือนกับว่า คุณก็ได้นะที่ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันทำให้รู้สึกแย่ <laughs> รู้สึกเครียดอะไรเงี้ยคุณกลายเป็นแบบว่าฉันไปควบของฉันแล้วไปควบม้าไปในทิศทางที่แบบ เป็นในทิศทางที่เดียวกันคือคนที่แบบมีพลังงานบวกเหมือนกันหรือว่าคนที่มีแนวคิดเหมือนกันอ่ะคุณเอาตัวเองไปอยู่ในฝั่งที่มันมีความสุขความสบายใจหรือว่าคนที่เขาเสมอกับคุณก็ได้หรือว่าคุณไม่อยากทุกข์ใจกับใครบางคนที่อยู่ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะได้คุณก็ก้าวออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วตัวเขาเองยังเป็น The Moon กับ The Devil อยู่เพราะว่าพลังงานของเขาเป็นพลังงานที่ค่อนข้าง dark side อ่ะในความคิดแม่หมอเขายังไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นนะแต่ตอนนี้เหมือนคุณแยกตัวออกมาไหมหรือมันเป็นอ่านได้สองรูปแบบนะเพื่อนถ้ารูปแบบแรกก็คือคุณแยกตัวออกมาแล้วพลังงานคุณดีมาก Chariot สำรับเนี้ยถ้าเป็นสำรับอื่นนะมันจะมีม้าขาวม้าดำคือทะเลาะคุยกันไม่รู้เรื่อง เจอกันเมื่อไหร่คุยกันเมื่อไหร่มันต้องกัดกันขัดแข้งกัดขากันทะเลาะกันจนเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นพลังงานนั้นได้เลยแต่ตอนนี้พลังงานมันสดใสอะพลังงานเหมือนตอนนี้มันมีความสุขซึ่งมันย้อนแย้งกับฝั่งของเขาเนาะแม่หมอก็เลยจะตีว่าเป็นไปได้ว่าตัวคุณอะ ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็เลยรู้สึกสงบและสบายใจสำหรับบางคนออกมาตั้งแต่เลข7อะเดือนกรกฎาเลยก็ได้หรือเป็นหนุ่มกรกฎก็ได้นะเพื่อนนะพลังงานของคนวันจันทร์กรกฎ Devil ชาวลัคนาราศีมัง Devil ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะนะคุณหรือเขานะคะ แล้วก็ หรือพลังงานอีกอย่างหนึ่งคือ คนคนนี้กำลังอยู่ในความรู้สึกเครียดแล้วรู้สึกทุกข์กับการกระทำในอดีตของตัวเอง หรือการเป็นตัวปกติแม่หมออัดคลิปแล้วมันจะไม่เคยหลุดอะไรขนาดนี้ <laughs> อยู่ๆก็หลุดขึ้นมาเนาะคราวนี้ว่า ประหลาด เพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงว่าเขากำลังเครียดเนาะกำลังหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เขาแบบทุกข์ทรมานใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเขาพยายามอยากถ้าเกิดตัวเขาเองอ่ะไม่ออกมาจากหลุมดำเนี่ยเขาจะทุกข์แล้วเขาก็จะไม่มีความสุขเขาอาจจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นก็ได้อย่างเงี้ยหรือพยายามจะหลุดพ้นจากความคิดหรือว่าทัศนคติเดิมๆหรือว่าสิ่งที่เขาตัวตนเขาเป็นนะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นมันหลุดนะแล้วเมื่อกี้แม่หมอจะบอกว่า ไพ่สำหรับไพ่ใบเนี้ย ร่วงมานะแล้วมันคลิปมันตัดไปซึ่งแม่หมอจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามันคือ The Moon 2ใบค่ะสิ่งที่เราคิดอะจริงนะคนคนนี้กำลังคิดแล้วกำลังเศร้าแล้วกำลังมีเรื่องราวที่มันทำให้สะเทือนความรู้สึกเขาอะ มันอาจจะเกิดขึ้นจากฝั่งของคุณที่เขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่คุณหายไปไม่ได้คุยกับเขาก็ได้หรือเกิดจากสิ่งที่เขาไปเจอรับเรื่องราวอย่างอื่นที่มันเป็นพลังงานลบๆพลังงานที่มันไม่มีความสุขหรือเขากำลังมีเรื่องราวที่เขาเครียดเขาทุกข์กับเรื่องการกระทำของตัวเขาเองหรือว่ามี คนอื่นที่เขากำลังเป็นเดวิลอยู่ด้วยก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับคุณก็ได้นะเพราะแม่หมอยังไม่มั่นใจว่าพลังงานเนี้ยเขาหมายถึงคุณหรือเปล่าแต่ถ้ามันใช่ก็คือเขาอาจจะคิดถึงคุณเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นและจบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีพลังงานของคนที่เกิดวันที่18ได้คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้คือมีเลข1แล้วคนที่เกิดวันพุธได้เพราะมีพระราหูนะคะแล้วก็เกิดวันที่1วันที่1ด้วยก็ได้วันที่1วันที่8วันที่5วันพฤหัสบดีนะคะเนี่ยที่มันมีเข้ามานะคะพลังงานวันอาทิตย์เยอะมากนะแล้วพลังงานวันจันทร์พลังงานวันพฤหัสนะโอเคคราวนี้ ยังไงต่อ เขารู้สึกไม่สบายใจกับคุณหรือเปล่า Six of Cup เป็นไปได้เพื่อน Six of Cup ร่วงมาเขานึกถึงคนคนหนึ่งที่เคยเป็นคนคุยหรือคนที่เป็นเพื่อนกันในอดีตหรือว่าสนิทกันหรือว่าเคยดูแลใส่ใจกันน่ะเขาอะใจลึกๆของเขาอะเขาคิดถึงความใจดีนะความใจดีความช่วยเหลือเกื้อกูลจากคุณแต่ว่าตัวเขาเองอะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป <laughs> คุณแบบแย้งเขี้ยวแง้งแบบแยกเขี้ยวใส่เขาคุณเห็นปะแล้วเขารู้สึกว่าการที่เขาจะกลับมาดีกับคุณเนี่ยเป็นเรื่องยากแล้วเขารู้สึกว่า ทำไมเรื่องราวมันดำเนินมาด้วยเหตุการณ์ที่ทำให้เรื่องราวมันแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าตัวเขาเองมีทัศนคติที่คิดลบด้วยแล้วก็การแสดงออกถึงความรู้สึกที่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจอ่ะเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแต่ถ้า Six of Cups ขึ้นเนี่ยมีโอกาสพลังงานนี้มีโอกาสที่จะได้วนเวียนนะคะกลับมาปรับความเข้าใจแต่มันก็ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะเพื่อนๆถ้าคนไหน อยากได้รับพลังงานนี้ก็น้อมรับกันไปนะคะแล้วยังไงอะ Six of Cups เขาอยาก พลังงานของคนคนนี้สับสนนะและรุนแรงด้วยปกติแม่หมออัดคลิปแม่หมอไม่หลุดนานแล้วนะเพื่อนอันนี้ต้องตัดต่อเลยเนี่ยแล้วก็เลยต้องมาเดี๋ยวจะต้องมาต่อคลิปก่อนจะลงดูซิมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะเนี่ยเขาเครียดมากเพื่อนเก้าดาบตอนที่เขานอนไม่หลับคนที่คุณนึกถึงอะเป็นชาวธาตุลมได้นะมิถุนตุลกุมได้ เขานอนไม่หลับหรือว่าเขามีความกังวลใจและทุกข์มากไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรมาอาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนคนเดียว เหมือนกับว่าคนที่อาจจะเป็นคนในรอบๆตัวเขาที่มีผลต่อความรู้สึกที่ทำให้เขาเครียดหรือทำให้เขารู้สึก คิดกลับไปย้อนนึกถึงสิ่งที่ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยทำให้หรือพูดไว้ในอดีตก็ได้อาจจะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกถึงสิ่งที่คุณเคยพูดเคยเตือนเขาก็ได้นะแล้วเขาก็เลยเครียดแล้วเลยรู้สึกว่า เหมือนมานั่งทบทวนตัวเองอะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นน่ะแล้วคนคนนี้จะทำยังไงอะคนคนนี้ทำไง Ten of Cups เขานึกถึงวันที่มีคุณแหละเอาจริงๆนะถ้าพลังงานไพ่ออกมาเราก็ต้องอ่านตามนั้น10ถ้วยเขานึกถึงวันที่คุณเป็นเหมือนแสงสว่างเป็นเหมือนคนนี้เปิดปีม้าได้นะคุณหรือเขาแล้วเหมือนคุณเป็นสายรุ้งหรือเป็นแสงสว่างนำทางเขาแล้วคอยช่วยเหลือเขาทุกอย่างอะค่ะแล้วก็เขาปฏิบัติตัวต่อคุณไม่ดีหรือว่า แทนที่จะคุยดีกับคุณทำดีกับคุณใจร้ายกับคุณซะมากกว่าอะไรเงี้ยกลับเลือกที่จะใจร้ายกับคุณหรือพูดจาไม่น่ารักใส่คุณนะเนี่ยแต่เขาครับเขานึกถึงความหลังเก่าๆนะความทรงจำเก่าๆเนี่ยเครียดแล้วแบบ ถามว่าอยากกลับมาไหมมันอยากกลับมาอยู่แล้วแบบเนี้ย Two of Swords สำหรับคนที่บล็อกกันไปจะปลดบล็อกนะเนี่ยจะปลดบล็อกเพราะว่าพลังงาน Two of Swords สองดาบกลับหัวเขาบางคนถ้าเกิดว่าไม่ได้คุยกับคุณหรือว่าไม่เห็นคุณในสื่อโซเชียลคนคนนี้จะปลดบล็อกแล้วก็ถามว่ากลับมาไหมยังไม่รู้แต่ไม่ใช่ถามว่าจะทักมาไหมไม่รู้แต่กลับมาไหมความรู้สึกอะยังมีความรู้สึกดีๆอยู่แบบว่ายังผูกพันน่ะมันมีความผูกพันที่ยัง เนี่ยสองเหรียญเอาจริงๆนะพลังงานนี้เหมือนคนที่อยากวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์นะเนี่ยแต่มันอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเพราะว่าเขาน่าจะทำเรื่องไว้เยอะ <laughs> Two of เหรียญเอ้ย Two of Coin นะคะเพื่อนๆ เอาละคนนี้จะตีเนียนเพื่อนระวังนะว่าถ้าคนคนนี้เขาไปเจอสถานการณ์ที่แบบ ที่ทำให้เขาไม่สบายใจแล้วก็เหมือนกับเขาไม่รู้จะปรึกษาใครหรือคุยกับใครแล้วอะคนคนนี้อาจจะมาขอโอกาสหรือตีเนียนเข้ามาแต่คนคนนี้ยากที่จะขอโทษนะบอกก่อนนะมีโอกาสที่เขาจะวนเวียนกลับมา คุยกันแบบเหมือนคนที่ไม่ได้โกรธกันน่ะทั้งๆที่จริงๆแล้วมีเรื่องราวบางอย่างที่เคยบาดหมางใจกันน่ะแต่ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนคิดเยอะแล้วเขาชอบทำอะไรที่มันแปลกประหลาดเหนือความคาดหมายอ่ะเห็นว่าสามไม้เท้าระวังการกลับมาหรือทักเข้ามากระทันหันนะเพื่อนสำหรับบางคนที่ไม่ได้คุยกันน่ะ3อาทิตย์3เดือนอย่างเงี้ยเนี่ยระวังนะว่าเขาจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณได้เห็นได้รู้สึกว่าเขาวนเวียนอยู่ในพลังงานของคุณนะคุณต้องระวังแต่ถ้าคุณ สำหรับบางคนที่โอเคเราอยากปรับความเข้าใจก็โอเคนะแม่หมอไม่ได้ห้ามก็ไปปรับซะ เห็นไหมสุดท้ายแล้วคนคนนี้ เหมือนไปเผชิญอะไรมาก็ไม่รู้นะเพื่อนพลังงานมันแบบพลังงานของเทพคติเนี่ยดุดันนะแต่พอไพ่สำรับนี้ขึ้นมาแล้วแม่หมอแอบขำไม่ได้มันเหมือนแบบเหมือนคนที่ไม่เหลือใครอ่ะแล้วก็จะ มาขอโอกาสกับเราอีกครั้งว่าเฮ้ย เธอมาดูแลฉันใส่ใจฉันเหมือนเดิมสิแต่คุณก็ต้องระวังว่าการให้โอกาสอาจจะทำให้กลับไปทำให้เราทุกข์ใจเหมือนเดิมหรือเปล่าคุณก็ต้องดูดีๆนะคนคนนี้เหมือนไปไหนแล้วแบบ เหมือนคนที่แบบไปไม่รอดไม่มีใครทนกับนิสัยพฤติกรรมบางอย่างของเขาได้เนี่ยแล้วก็จะแบบพอถึงวันที่แบบวันนั้นจริงๆแล้วก็คิดว่ากลับมาแล้วคุณจะแบบจะเป็นคนดีของเขาเหมือนเดิมอะนะเห็นปะพอพูดถึงคนดีเดอะซันออกอะเพราะคุณก็ต้องยอมรับอะว่าคุณเป็นคนดีที่สุดแล้วอะ <laughs> จริงๆแล้วคุณก็คนวันอาทิตย์มาโดดเด่นมากเลย The Sun นะคะ คุณเป็นคนดีแล้วคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนเขามาตลอดถึงแม้ว่าคนคนนี้จะสร้างความแบบทุกข์ใจให้คุณมายาวนานอะแต่คุณนะไม่เคยที่จะคือคุณเป็นคนที่ให้อภัยอะแต่คุณก็ต้องระวังนะว่าการที่วนกลับไปอะ เขาจะทำเรื่องเดิมให้คุณแบบเซ็งหรือเปล่าคุณดูดีๆแล้วกันนะคะ High Priestess เพราะ ในจังหวะเนี้ยถ้าเขามาเห็นคุณตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณมีดีกว่าเมื่อก่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเป็นคนที่บางครั้งนะ The High Priestess ขึ้นเนี่ยเป็นคนที่มีพลังลึกลับพลังจิตหรือมีเซนส์พิเศษหรือว่าบางคนเนี่ยนะอาจจะฝันถึงกันหรืออะไรบางอย่างที่สื่อถึงกันว่าตอนนี้เขาน่าจะมีเรื่องไม่สบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคุณก็แค่คุณอาจจะไม่ได้เอาตัวเองไปแบกความรู้สึกนั้นอย่างเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้แต่ว่าคุณยังอยู่ในใจเขาความดีของคุณยังอยู่ในใจเขาไม่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดหรือแสดงออกตรงข้ามยังไงก็ตามขอให้เชื่อว่าเราดีนะคะ Justice คนคนนี้เห็นปะ จริงๆแล้วอ่ะ ยังอยากมีคนในชีวิตแหละแต่เลือกกระทำบางอย่างที่ทำไม่ดีอ่ะทำแบบจัดคุณตัดสินคุณ ในทางที่แบบที่เขาคิดอ่ะ เห็นไหม Six of Wands ในวันนี้คุณสำเร็จแล้วคุณเดินหน้าไปเรื่องงานเรื่องการไม่ ได้คิดว่าจะวนเวียนกลับมาหาเขาอะแต่คนคนนี้ส่องคุณหนักมากนะจริงๆแล้วสุดท้ายเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์เอาแค่นี้ก่อนนะคะคลิปวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะเขา